นี่คือการพ่นสาร ทางดินนะครับ คือการใช้สาร คลอเรต ผสมน้ำก่อนนะครับแล้วก็ใช้ปั๊มพ่น รอบชายพุ่มทางดิน ครับให้ทั่วชายพุ่ม อัตราใช้สารก็ สารคลอเรตนะครับประมาณ 5-8 กิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตรนะครับแล้วก็พ่น ผสมตัวช่วยดูดซึมเช่นพวกฮิวมิกน้ำ ในที่นี้ใช้ฮิวมิโกรนะครับ ส่วนนี้ใช้ฮิวมิโกรบวก ลงไปด้วยเพื่อช่วย ให้รากฟูและดูดสารได้ดีนะครับ ฮิวมิโกรเป็นฮิวมิกน้ำนะครับอัตราใช้ก็ 250 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรผสมไปกับสารเลยนะครับ แล้วก็พ่น อัตราสาร นะครับอัตราสารส่วนนี้ใช้ โซเดียมคลอเรต8 กิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตร พ่นให้ได้ประมาณ20 ต้นนะครับ1ถัง200 ลิตรพ่นให้ได้ประมาณ20 ต้น นะครับ ก็จะเปียกประมาณนี้นะครับ